สวัสดีครับ คุณผู้ชม วันนี้เดี๋ยวเราจะมา ผัดหอยทรายกันนะครับ ผัดหอยทรายพริกแห้งใบโหระพา ไปไปดูกันนะครับ ท่านผู้ชม
เดินดินกินเที่ยว ใช่
ตั้งกระทะใส่น้ำมันเลยนะครับ น้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่กระเทียมกับพริกแห้งที่เราตำไว้นะครับ
เนี่ย วันเว้ย
ผัดกระเทียมกับพริกแห้งให้หอมเลยนะครับ ให้ส่งกลิ่นหอมเลยนะครับ เมนูนี้ก็ปีนึงครับ ได้กินครั้งหนึ่งนะครับ
ฉุนนะฉุนนะตะวันเว้ย
หลังจากกระเทียมและพริกแห้งหอมดีแล้วเราก็ใส่หอยทรายลงไปผัดเลยนะครับ ช่วงหน้าแล้งนะครับ น้ำแห้งก็จะมีคนเอ่อไปงมหอย ทรายนะครับ มาขายนี่โลละสามสิบบาทนะครับซื้อไว้หนึ่งโลครับ
ใส่ไปเลย
น้ำมันหอย ตามด้วยซอสฝาเขียว ใส่ผงปรุงรสนิดนึง ตามด้วยชูรสครับ ใครชอบก็ใส่ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ แล้วก็เหยาะน้ำปลาตามไปครับ ผัดให้เข้ากันเลยครับ ช่วงนี้ หอยเริ่มอ้าแล้วนะครับ เป็นไงครับ เนื้อขาวไหมครับแหม
เริ่มอ้าแล้วเริ่มอ้าแล้ว
หลังจากที่ปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้ว เราก็ชิมเอานะครับ ตามใจเราเลยนะครับ เราชอบรสชาติแบบไหนก็ ปรุงเอาเลยนะครับ ตามใจคนกินเลยนะครับ <laughs>
เนื้อขาวขาว ขาวจั๊วะ
หลังจากนั้นเราก็ใส่ใบโหระพาเลยครับ
ดีเลยจะได้หอมหอม เยอะๆ
เมนูนี้ลองไปทำดูนะครับท่านผู้ชมรับรองอร่อยมากครับ
อืมหอม หอมสุดๆครับท่านผู้ชม อืม
เป็นไงครับท่านผู้ชมสีสันน่ากินไหมครับ
ไง อืม เลย
มาครับมาตักใส่จานกันครับท่านผู้ชมพร้อมเสิร์ฟครับ เสร็จแล้วครับท่านผู้ชม หอยทรายผัดพริกแห้งใบโหระพา อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ